ใจไม่ทัน มันยังไม่เห็นโทษไงมันยังไม่เจอ การฆ่าสัตว์มาทำบุญต่างๆได้ทั้งบาปและบุญจริงไหมครับ กลับกันถ้าเราซื้อเนื้อสัตว์นั้นมาทำบุญแทนจะได้บุญ ถ้าฆ่าสัตว์ไปทำบุญนะไม่ได้บุญนะจะได้จะได้นรกแทน แต่ถ้าเราไปเอาสัตว์เดรัจฉานที่มันตายแล้วมามามาทำเนี่ยไม่ผิด พุทโธทั้งวันไม่ว่าจะนั่งเดินเดินมาดีไหมดีสิ เริ่มศึกษาธรรมจากหนังสืออะไรดีครับพุทธวจนะไง ตำราที่อาจารย์ศึกษามีขายไหมมี พิมพ์เข้าไปใน Google อ่ะเดี๋ยวก็เจอหนังสือพุทธวจนะนะมีหมดแหละ ผมนั่งสมาธิแล้วรู้สึกหงุดหงิดง่ายต้องแก้ตรงไหนครับ มันเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ห้านะอย่าไปหงุดหงิดมันเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ ตัวกุกุจจะเนี่ยมันคือตัวรำคาญมันฟุ้งซ่านแล้วมันก็รำคาญอย่าไปรำคาญมันก็มีสติรู้มันไปแล้วก็ทิ้งมันไป เอาสติกลับไปตั้งไว้ที่ลมหายใจเหมือนเดิมอย่าไปคิดมัน ท่านเทศถูกไหมคะใครอะเทศถูก ใคร คำว่าสามโบสถ์ ที่ว่าไม่ดีไม่รู้ว่าอันนี้เขาไปแต่งกันเองไม่รู้ความหมายมันก็มันหมายความว่าอะไร นิรบาลจะเป็นเทวดาหรือเปล่าครับไม่ดิ ทำหน้าที่อยู่ในนรกนุ่น เป็นทุกขติเหมือนกัน พยายามนั่งสมาธิแล้วคิดฟุ้งซ่านทำอย่างไรดีครับเอาสติกลับไปตั้งไว้ที่ลมหายใจดิอย่าไปคิด อย่าไปสนใจมันเอาสติกลับมาตั้งไว้ที่ลมหายใจ บังคับมันไว้ตรงนั้นอย่าให้มันหลุด ฝึกฝึกไปเรื่อยๆมันจะคิดอยู่แล้วอาการปกติการคิดเป็นเรื่องปกติมันไม่มีทางที่จะไม่คิด หน้าที่เราคือหาอารมณ์อื่นไปชดเชยให้มันอารมณ์ของกุศลไปชดเชย คืออารมณ์ของกุศลก็ชดเชยเช่นอะไรเช่นการเอากลับไปรู้ลมหายใจเช่นเอากลับไปรู้อยู่กับพุทโธ อย่างนี้ก็ได้เช่นเอาไปรู้อยู่กับการใคร่ครวญตามธรรมเพราะยังไงไม่มีทางที่จะไม่คิดยังไงมันก็คิด หน้าที่เราคือเปลี่ยนอารมณ์หาอารมณ์อื่นไปชดเชย พูดหยาบบาปไหมก็ไม่สำรวมในสัมมาวาจา นอนแล้วปวดคอแก้ยังไงครับไปหาแพทย์แผนโบราณดูนวดคอดู ตามเหตุตามปัจจัย ปวดคอมันจะถามอาจารย์อยู่นะ ชายสามบทคืออะไรไม่รู้ ใครจะมาฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์อ่ะ สมถะวิปัสสนา คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติวันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่เจ็ดเมษายนหกเจ็ดวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ใครจะมาให้แจ้งความจำนงมาที่อาจารย์โดยตรงลงทะเบียน แจ้งมาที่อาจารย์โดยตรงเพื่อลงทะเบียน จองที่นั่งจองอาหาร ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมด อาหารก็ฟรี ไม่มีเสียตังค์ ใครจะมาให้แจ้งความจำนงมาที่อาจารย์เขตหนองจอกกรุงเทพ แค่นั้น เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสอง วันอาทิตย์ที่เจ็ดเมษา อาทิตย์นี้ ใครว่างมาก็มาไม่มีเสียตังค์ฟรี มาฝึกปฏิบัติสมถะวิปัสสนา หาหอยขมต้มเลี้ยงลูกหลานบาปมากไหมครับ ก็บาปอ่ะก็เป็นปาณาติบาตอ่ะ ก็ฆ่าสัตว์อ่ะ